สายภายในกล่องจะประกอบไปด้วยสายแลน สาย VGA สาย HD out สาย USB สาย DC 12V และอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย สาย VGA อะแดปเตอร์ตัวเครื่อง อะแดปเตอร์ตัวกล้อง และเมาส์ ในส่วนขั้นตอนการต่อสาย เราจะใช้สายอะแดปเตอร์เพื่อจ่ายไฟเข้ากับตัวเครื่องก่อนนะครับ ให้เราเสียบกับปลั๊กไฟบ้าน หลังจากเสียบเรียบร้อยแล้วนำสายตัวนี้เสียบเข้ากับช่อง DC 12V ต่อไปจะเป็นสาย VGA นะครับ หรือสายต่อจากหน้าจอคอม นำสาย VGA เสียบเข้ากับตัวหน้าจอคอม เสียบเข้าไปกับจออย่างระมัดระวังนะครับ จากนั้นให้เรานำอีกหัวหนึ่งมาต่อกับตัวเราเตอร์ หลังจากต่อสายเสร็จแล้ว ต่อไปนำสายแลนมาต่อกับตัวเราเตอร์ครับ ต่อเสร็จแล้วจะสังเกตไฟกระพริบ ต่อไปนำสายเมาส์ไปติดกับช่องสาย USB เพียงเท่านี้ก็เชื่อมต่อสายต่างๆเรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนการต่อกล้องเข้ากับตัวเครื่อง หลังจากที่เราต่อสายเข้ากับจอแล้ว จอจะแสดงผลหน้าต่างขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรานำตัวกล้องมาเซตเข้ากับจอ ในกล่องจะมีอุปกรณ์เสาสัญญาณกับอุปกรณ์เสริมการติดตั้งตัวกล้อง หลังจากนั้นให้เราติดเสาสัญญาณทางด้านหลังของตัวกล้องก่อนนะครับ ตัวกล้องจะมีการบอกหมายเลขมาว่าจะแสดงผลที่ Channel ไหน เบอร์ 4 ก็แสดงผลที่ Channel 4 เราตั้งเสาสัญญาณไว้ข้างบนเลยครับ หลังจากนั้น ให้เรานำอะแดปเตอร์ที่มีไฟ 12 โวลต์ 1 แอมแปร์มาไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยครับ นำสายอะแดปเตอร์ไปเสียบเข้ากับตัวกล้องอีกทีนึงครับ รอประมาณ 1-2 นาที กล้องจะแสดงผลบนหน้าจอหมายเลข 4 เราจะข้ามไปตอนที่เชื่อมต่อแล้วนะครับ หลังจากกล้องแสดงขึ้นมาแล้ว วิธีการลบกล้องนะครับ ให้ทำการให้เราล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ พอใส่รหัสเสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยครับผม